ค่ะพี่น้องหลังจากพาหมู่เจ้าเบิ่งปราสาทเอลส์แล้ว แม่มาลอนก็สิพาพี่พาน้องไปต่อค่ะ ระหว่างทางก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า เฮาก็สิขับรถค่ะพี่น้องเลียบริมแม่น้ำไปเรื่อยๆค่ะ ไปซอดอยู่เมืองโคเบลนส์เนาะหรือว่าโคบเลนส์โคบเลนส์จั่งซี้ล่ะคันแม่นเราออกเสียงบ้านๆเรา ซึ่งจะมีความพิเศษหม้องใดติค่ะพี่น้องหม้องที่จะพาพี่น้องไปนี่ เป็นหม้องที่แม่น้ำสองสายใหญ่ๆของประเทศเยอรมันคือแม่น้ำไรน์กับแม่น้ำโมเซลมาประจบพบพ้อกันพอดีค่ะพี่น้องก็สิเกิดเป็นสามเหลี่ยมทองคำหม้องนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆถนนหนทางหม้องจอดรถจอดลาเพิ่นสิเฮ็ดให้ติดกับริมแม่น้ำเลยค่ะพี่น้องสิบ่มีเรือนชานบ้านช่องคน มาก่อสร้างบังวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็มาฮอดมาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วค่ะ ตอนนี้แม่มาลอนกำลังสิพาพี่พาน้องไปขึ้นกระเช้าไฟฟ้าค่ะ หรือว่าไซบานค่ะ ถ้าเราขึ้นไปขี่กระเช้าขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็สิได้เห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองโคเบลนส์อย่างสวยงาม แล้วก็สิได้เห็นความชัดเจนว่ามันเป็นสามเหลี่ยมทองคำจั่งใดเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นว่าสามเหลี่ยมทองคำเนาะค่ะเนาะ ตรงบริเวณหม้องนี้ค่ะลานกว้างหม้องนี้เพิ่นสร้างอนุสาวรีย์ไว้ค่ะบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดขี่ม้ารูปปั้นบักใหญ่ค่ะพี่น้องอยู่หม้องฐานนี่ล่ะ แม่มาลอนก็บ่ได้สืบประวัติค่ะว่าเป็น เพิ่นสร้างไว้ระลึกถึงผู้ใด ค่ะทางด้านริมแม่น้ำฝั่งนี้สิเป็นแม่น้ำไรน์ค่ะพี่น้องเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญในด้านการคมนาคมทางน้ำค่ะหมู่เจ้าสิสังเกตเห็นว่าสิมีเรือขนสินค้าแล่นอยู่บ่ได้ขาดสายค่ะพี่น้อง หรือว่าสิเป็นเรือบริการนักท่องเที่ยว เรือสำราญอิหยังไปประมาณนี้นะค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิย่างไปขึ้นกระเช้าไฟฟ้าค่ะพี่น้อง บรรยากาศหม้องนี้ก็สิเป็นอุโมงค์ต้นไม้ค่ะเหลียวเบิ่งลุสุดลูกหูลูกตางามงามค่ะพี่น้องเทิงใบไม้มันก็กำลังเปลี่ยนสีนำแล้วก็กำลังโลนค่ะ ถ้าขึ้นไปเทิงกระเช้าไฟฟ้าแล้วนี่ก็สิได้เห็นวิวทิวทัศน์อย่างชัดเจนก็สิได้เห็นความงามของเมืองโคเบลนส์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกระเช้าที่เพิ่นปล่อยให้มันแล่นขึ้นแล่นลงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็เข้าไปอยู่ในกระเช้า
Vorne, hinten
ไฟฟ้าแล้วค่ะ
Kabine sehr gut.
ขึ้นง่ายลงง่ายค่ะพี่น้องบ่ลำบากสิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่มีปัญหาค่ะ สิเป็นเด็กนอกเด็กน้อยก็บ่มีปัญหาค่ะ ความปลอดภัยสูงค่ะพี่น้อง กระเช้าไฟฟ้าที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่ เราสิขี่ขึ้นไปสูงสูงพู้นล่ะค่ะเทิงๆพู้นค่ะพี่น้อง ที่เป็นเบิ่งคือจั่งเมืองเก่าอยู่เทิงๆอยู่เทิงๆนั่นก็สิมี สถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกเด้อค่ะพี่น้องแม่มาลอนก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งอีกค่ะตอนนี้เบิ่งเอาบรรยากาศตารางนี่ซะก่อนค่ะพี่น้องก็เบิ่งแหน่เบิ่งซอยข้อยแหน่งามงามค่ะ เพิ่นว่ากระเช้าไฟฟ้าที่แล่นขึ้นแล่นลงอยู่นี่ค่ะพี่น้อง สามารถขนส่งผู้โดยสารเนี่ยค่ะพี่น้องต่อชั่วโมงได้ประมาณ 7,600 คนเด้อค่ะเด้อ แล้วฝั่งที่เรือกำลังแล่นอยู่นี่เป็นแม่น้ำไรน์เด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นแม่น้ำโมเซลตรงที่มันมาประกบกันเนาะเดี๋ยวก็สิเห็นล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะสามเหลี่ยมทองคำในภาพมุมสูงค่ะหมู่เจ้าก็สิเห็นเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆยาวออกมาคันสังเกตดีๆหมู่เจ้าสิเห็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำสองสีค่ะพี่น้องคันสังเกตดีๆเด้อ ฝั่งทางติดฝั่งทางพู้นสุดเลยน่ะซ้ายสุดเลยน่ะคือแม่น้ำโมเซลค่ะ อุ่นแล้วก็ฝั่งทางเราอยู่ฝั่งทางขวานี่ทางที่รถแล่นอยู่นี่คือแม่น้ำไรน์ค่ะ มันเป็น ช่วงมุมที่แม่น้ำมาประจบพบพ้อกันพอดีเกิดเป็นสามเหลี่ยมทองคำขึ้นมาค่ะพี่น้อง คันผู้ใดย้านความสูงก็บ่ต้องย้านเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเห็นวิวตารางละ มันก็สิลืมความย้านไปค่ะมันบ่ได้เป็นตาย้านค่ะพี่น้องมันงามเพราะว่ากระเช้ามันก็บ่ได้แกว่งไปแกว่งมาความปลอดภัยก็สูงค่ะขึ้นไปแบบสบายบ่ได้มีความรู้สึกเป็นตาย้านเลยค่ะพี่น้อง เห็นวิวแล้วก็ออนซอนสะออนแรงงามงามอยากให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งมาเห็นนำกันผู้ใดมีโอกาส ได้มาอยู่ทางพี้ก็เชิญไปชมไปเที่ยวเด้อค่ะพี่น้องบ่ผิดหวังค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะพี่น้องนั่งคราวเดียวหนึ่งบ่โดนการขึ้นการลงกระเช้าก็บ่ยากค่ะมันสิหมุนไปจั่งซี้ค่ะพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ก็ขึ้นง่ายลงง่ายค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ซะก่อนค่ะมีแม่มาลอนยังมีอีกอยู่ค่ะพี่น้องพอดีคันสิตัดรวมกันเบิดมันก็ยาวโพดค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ